โอเค RichNail สวัสดีค่ะ มาเรามาดูเคสวันนี้กัน บีบอย่างนี้เจ็บไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เจ็บนะ ข้างในน่าจะมีหนองนิดนึง อ่ะมา
ได้ไหมพี่เอาไหมไป
ได้อยู่ได้อยู่ แต่เธอซูมเข้า แล้วก็อยู่ระดับนั้นแหละ เพราะเดี๋ยวมันจะบัง เอาถุงมือมาให้พี่ ถุงมือ น่าจะหนอง
แสงจ้า
เอาแล้วนะ หายใจลึกๆเลย
พุท โธ
เสร็จแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องเกร็งนะคะ ถ้าเจ็บกัดหมอนเลยนะ
ฮัลโหลว่า อยู่ไหน นี่อยู่ทำเล็บอยู่บ้านแอนด์บียอน ทำไมอ่ะ เออ ทำเล็บอยู่บ้านแอนด์บียอน
ขอตัดข้างเล็บนิดนึงนะคะ
เออจะเลิกงานแล้ว เลิกแล้ว
เดี๋ยวมุมนี้เดี๋ยวเราเอาไว้เก็บงานรอบหลัง
แล้วไปไหน
เราทำตรงนี้ก่อน
แล้วไปไหน อืม ก็กินข้าวแล้วนิดหน่อย ก็แล้วแต่จะกินอะไรอ่ะ อ้าว อ้าวเหรอ อยู่กับพี่เหรอ เออเออเออลองคิดกันดูก่อนก็ได้กินอะไร
ลูกค้าน่าจะเกร็งมาก นิ้วเย็นเชียว
แป๊บนึงนะ
อืม
ติดรอก่อน
เอาไลน์มาน่ะ
ไม่อ่านเนาะ
เอามาก็ได้ เออ
อาทิตย์กว่าใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับผม
ม่วงใช่
10 วัน
หนังม่วงมาก
นั่นนี่ผมไม่เจ็บ
เดี๋ยวเคลียร์หนังก่อน ไอ้ข้างที่เจ็บออกไปทีหลัง
อืมอืม หนิงห่างแล้วค่ะ ไม่
อยู่อย่างนั้นแหละ
อย่างไหนอย่างนี้เหรอ่ะ
แบบเมื่อกี้ใช่ เมื่อกี้บังแสง
เดี๋ยว
เหมือนนัดกันมาเลยอ่ะสองเคสอ่ะ นิ้วเดียวกัน มุมเดียวกัน
ผมมาก่อนนะ <laughs> ผมมาก่อน
มาก่อน พี่เมื่อกี้ก็มุมเนี้ยเหมือนกัน ข้างเดียวเหมือนกัน เหมือนนัดกันมา
ของผมมันเป็นที่เล็บหรือว่ามันเป็นอะไร
เดี๋ยวยังไม่ได้ดูเดี๋ยวขอดูก่อน แต่ว่าตอนเนี้ยข้างเล็บไม่มี ถ้ากลับไปอยู่บ้านก็หาร้านตัดก็ได้นะตัวเองจะได้ไม่ต้องมาตรงนี้มันไกล
เพราะผมมาได้พี่ผมมาหาน้องนะ
อ๋อมาอยู่แล้วใช่ไหมถ้ามาก็แวบๆมาตัดหนังนะ ถ้าว่าไม่ขบก็ต้องมาตัดนะ ไม่ต้องรอให้ขบ
ได้
เพราะมันจะเสียวไง
พี่เดือนนึงมากี่ครั้งได้ครับ
มันแล้วแต่อาการมันจะเตือนมาเอง
เรียกแบบของผมอะ
มันจะเตือนมาเอง มันจะรู้สึกแบบแน่นๆคันๆตัวเองรีบมาเลย มันจะเตือนมาเอง แต่ถ้าธรรมดาไม่เจ็บมันก็จะอยู่ได้อะไรเงี้ย
มาทุกวันก็ได้นะต้อนรับ
มาวิ่งเล่นแถวเนี้ย
มากระโดดได้
<laughs> เออมากระโดดให้ดูว่าไม่เจ็บนะอะไรเงี้ย กดอย่างเงี้ยเจ็บไหม
<laughs>
มันเจ็บนิดๆนะพี่
มันจะเจ็บแบบไหน เจ็บมันๆคันๆหรือว่าเจ็บ
มันเจ็บแบบ มี
เจ็บพอทนได้
ใช่เจ็บใช่เจ็บแบบ
เนี่ย ใช่ไหม เจ็บแบบทนได้ อันเนี้ยน่าจะเล็บค่ะ เดี๋ยวขอเอาข้างเล็บออกนิดนึงนะ หนิงเอา เอียงไปอีกฝั่งนี้อีกนิดนึงบังแสง
อืม อืมอันนี้เหรอ
อ่า หนอง เจ็บใช่ไหม ตรงนี้น่าจะตรงนี้ มันเหมือนเป็นเล็บ ยังเหลืออยู่หน่อยนึง
แป๊บนึงนะคะ
ว่า
ขาลูกค้าสั่นใจ
ใช่ เป็นเล็บอยู่นิดนึง เดี๋ยวเราเอาเล็บขึ้นมาให้
นี่เป็นแง่งเหรอ
ยังไม่ชัวร์ ยังไม่ต้องเกร็งนะ หายใจเข้าลึกๆ ขอเอาข้างเล็บออกนะคะ มันจะได้ไม่กดแผล
ไม่ว่าทำนี้
ออยเก็บใหม่เลยออย ยูฮูยังอยู่ไหม
มือกล้องหรือลูกค้า
ลูกค้า <laughs> เห็นเงียบเงียบ เล็บนะจ๊ะเล็บเล็บเล็บ กดอย่างนี้โอเคไหมโล่งไหม ยังมีอยู่ไหม
โล่งครับ มันรู้สึกไม่แน่นนะแต่รู้สึกเจ็บแผลมากกว่า
เจ็บแผลใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นเล็บด้วย เอาอีก เอาอีกทีดีๆ
เจ็บเจ็บ
เจ็บแบบไหน
ผมไม่รู้เจ็บเนื้อหรือเจ็บแผลเขา
มันดีขึ้นกว่าเดิมไหม หลังจากเอาชิ้นนี้ออก
ใช่ มันรู้สึกโล่งๆ
มันโล่งใช่ไหม
อุ้ยไม่เอารถแล้วเจ็บไม่เอารถแล้ว 200นั่งนิ่งมาก มอสมือเบามาก
ไม่นิ่งได้ไงพี่หนิงคำขาวให้
เอาที่มาแล้ว
<laughs> มันคือเทคนิค
ได้ด้วยเหรอ
ไม่กล้าสั่นกล้องมันสั่น
เอ็นดูน้องเถอะ ไม่แซวเพื่อนเลย ไม่มองด้วยหันหน้าหนีด้วย คุยกับเราก่อนอย่าหันหน้าหนี
ป้าไปช่วยตรงแก้วนะ หนังเจลเท้า
แกทำอะไรบ้าง
ขอดูข้างในอีกทีหนึ่งนะ ขาสั่นดิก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 เลย ตรงนี้เจ็บไหม
ไม่นะ
ปกตินะคะ โอเค ถ้างั้นหมดแล้ว เดี๋ยวเราขอบีบแผลนิดนึง
น้ำหก
อ้วน
ฮะ
อ้วนเอาของในไมโครเวฟออกให้หน่อยดิ
อืม ยังจะเอาออกอีกเหรอ
ไม่ใช่ในไมโครเวฟหลังบ้าน
อ๋อ ตามไม่ทัน
โอเค เดี๋ยวจะอุดสำลีแล้วก็ใส่ยาให้นะจ๊ะ กลับบ้านไปก็ใส่ยาเหมือนเดิมนะ
ก็เนื้อสำลี
สำลีไม่ต้องยัดแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยัดให้แล้ว แล้วก็ใส่ยาให้แล้ว พรุ่งนี้ค่อยเอาออกก็ได้สำลีก้อนนี้ เพราะมันยังมียาอยู่
เอาแล้วถ้าลูกค้าอาบน้ำอ่ะ
ก็อาบไปได้เลย ไม่มีปัญหา
อืม
เพราะว่ายัดสำลีมันก็จะเป็นตัวคั่นระหว่างเล็บกับแผล ถ้าเอาสำลีออกเล็บกับแผลมันก็จะชนกันลูกค้าก็จะเจ็บ
หรือจะไม่อาบน้ำก็ได้นะ
<laughs> แต่ถ้ายัดเองได้ก็ยัด พรุ่งนี้ก็ยัดเองนะ แล้วก็ใส่ยานะ ก่อนใส่รองเท้า แต่ถ้าใส่รองเท้าบีบรัดอะอยากให้ใส่สำลีก่อน มันจะได้ไม่แน่นจนเกินไป เดี๋ยวมันก็หาย โอเค เรียบร้อยค่ะ